สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับมีเรื่องราวที่จะมาคุยกันเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวว่ากันด้วยเรื่องของ การจ้างงานบัณฑิตจบใหม่จำนวนทั้งหมด 10,000 อัตราด้วยกันนะครับที่มาที่ไปแนวคิดตลอดจนรายละเอียดต่างๆจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวคุยกับคุณปิยวัฒน์ ศิวรักษ์รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งนะครับจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้วันศุกร์ครับพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับในฐานะกรรมการธนาคารออมสินเรื่องของมาตรการแก้ปัญหาหนี้เพื่อช่วยเหลือครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคลในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ สีสันสดใสนะครับจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลเท่านั้นเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ หารายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้จัดมาตรการสำหรับข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการแล้วนะครับสามารถที่จะขอสินเชื่อโดยใช้บำเหน็จตกทอด เป็นหลักประกันด้วยอัตราดอกเบี้ย พิเศษนะครับคงที่2% ต่อปีนานถึง10ปีด้วยกันนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินจัดมาตรการสำหรับข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการแล้วนะครับสามารถที่จะขอสินเชื่อโดยใช้ บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันได้นะครับด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษครับคงที่2% ต่อปีสามารถผ่อนชำระได้นานถึง10ปีด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับได้จัดมาตรการสำหรับข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการแล้วนะครับสามารถที่จะขอสินเชื่อโดยใช้ บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันนะครับซึ่งธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ย ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่17มิถุนายนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณชัยรัตน์หนูทองนะครับเมื่อถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับตั้งเป้าหมายที่จะเพิ่มเม็ดเงินช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ด้วยการปล่อยสินเชื่อเพื่อธุรกิจท่องเที่ยวรายเล็ก โดยมีวงเงินสินเชื่อสูงสุดรายละไม่เกิน 500,000 บาทนะครับมีระยะเวลาผ่อนชำระนาน 5 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 5 ปีเท่ากับร้อยละ 3.99 นะครับแล้วก็ปลอดชำระเงินต้นในปีแรก ผู้ที่มีสิทธิ์ขอสินเชื่อต้องเป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับใช้บุคคลเป็นหลักประกันการขอสินเชื่อก็ได้นะครับไม่ต้องใช้หลักทรัพย์และบสย.ค้ำประกันซึ่งธนาคารจะผ่อนปลนเกณฑ์การพิจารณาโดยดูจากรายได้ในอดีตของกิจการเป็นหลักนะครับเนื่องจากธนาคารทราบดีครับว่าปัจจุบันนี้การ ต้องขาดรายได้เพราะว่าได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด ของโควิด -19 นะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อโครงการดังกล่าวได้ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ติดต่อกลับนะครับหรืออาจ สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ สำนักสินเชื่อธุรกิจธนาคารออมสินซึ่งมีอยู่ 82 แห่งทั่วประเทศนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับเพื่อที่จะไปลงทะเบียนก็ได้หรือว่าจะไปค้นหาสถานที่ตั้งของสำนักสินเชื่อในแต่ละจังหวัดก็ได้นะครับเว็บไซต์ของธนาคารออมสินครับ www.gsb.or.th นะครับเอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่จำนวน 10,000 อัตราด้วยการพูดคุยกับคุณปิยวัฒน์ ศิวรักษ์ รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณปิยวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับแนวคิดที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณปิยวัฒน์ครับ
ครับก็ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 นะครับก็ส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับโดยรวมแล้วก็กระทบกับ สถานการณ์การจ้างงานที่มีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ทำให้ หลายส่วนหลายภาคส่วนเนี่ยเริ่มเกิดความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การว่างงานในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับกลุ่มบัณฑิตที่จบใหม่นะครับ
ครับ
ซึ่งคาดกันว่ามีจำนวนหลายแสนคน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาสถานการณ์ทางเศรษฐกิจตรงนี้นะครับและรวมถึงสถานการณ์ทางสังคมด้วยนะครับ
ครับ
คณะกรรมการบริหารพนักงานราชการหรือว่าเรียกสั้นๆว่าคพรนะครับมีท่านรองนายกวิษณุเป็นประธานนะครับแล้วก็สำนักงานกพ.เป็นฝ่ายเลขาเนี่ยก็เห็นควร เสนอคณะรัฐมนตรีนะครับให้หน่วยงานภาครัฐได้มีส่วนร่วมในการบรรเทาปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมดังกล่าวผ่าน การระบบการจ้างงานภาครัฐนะครับด้วยระบบพนักงานราชการนะครับเราก็เลยทำเรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีไปว่าให้มี
ครับ
อัตราการจ้างงานที่เรียกว่าเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจนะครับเป็นการจ้างงานแบบสัญญาจ้างนะครับ
ครับ
เป็นระยะเวลา1ปีนะครับสิ้นสุด ไม่เกิน30กันยายนปีหน้านะครับ
ครับ
2565นะครับแล้วก็ โฟกัสไปที่กระจายการจ้างงานไปตามภูมิภาคนะครับ
อืม
ในหลายๆส่วนราชการประมาณ28ส่วนราชการนะครับจำนวน 10,000 อัตราครับ
ครับครับแล้วลักษณะงานจะเป็นยังไงไหมครับ
ลักษณะงานจะหลากหลายครับ
หลากหลายนะฮะ
อยู่กับส่วนราชการในการกำหนดเลยนะครับ
อ๋อ
มีทั้งงานเชิงวิชาการนะครับงานประมงนะครับก็ได้นะครับหรืองานวางแผนวิเคราะห์นโยบายวางแผนนะครับหรือแม้กระทั่งงานจัดการงานทั่วไป
ครับ ครับ
นะครับก็ได้ครับขึ้นเราให้ความยืดหยุ่นกับ ส่วนราชการตามบริบทของงานราชการเลยครับ
อืม ครับหมายถึงว่าเราต้องเขาเรียกอะไรวิธีการจะเกลี่ยเนี่ยจะเกลี่ยยังไงให้มีหลักเกณฑ์ยังไงฮะตรงนี้คุณปิยวัฒน์
เราเน้นส่วนราชการที่มีหน่วยงานในภูมิภาคครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ส่วนราชการที่จัดสรรให้เนี่ยก็จะเป็นหน่วยราชการที่มีที่ตั้งอยู่ในจังหวัดต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วเราก็กระจายตามขนาดของส่วนราชการนะครับตามความเหมาะสมนะครับก็
อืมครับ
แต่ว่าส่วนราชการก็จะได้เป็นภาพรวมไปเช่น
ฮะเช่น
กรมนี้ได้กี่ร้อยกี่ร้อยนะครับแล้วเขาก็
อ๋อ
มีสิทธิ์ที่จะไปจัดสรรเองว่าจังหวัดนี้อาจจะได้มากกว่าจังหวัดนู้นหน่อยนึงเพราะว่าขนาดมีความจำเป็นเร่งด่วนมากกว่าอย่างนี้ขึ้นอยู่กับความจำเป็นความต้องการของส่วนราชการครับ
ฮะฮะ ครับ อ๋อครับอย่างนี้แสดงว่าในท้องถิ่นก็ต้องเขียนแผนงานขึ้นมาเสนอก่อนไหมฮะหรือยังไงฮะ
ในกรมในกระทรวงเขาจะคุยกันนะครับ
อ่าใช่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 ตรงนั้น
ครับผมครับผม
ไม่เกี่ยวกับกพแล้วคือกพก็อนุมัติในภาพรวมถัวเฉลี่ยออกไปนะฮะ
ไม่แล้วเรา ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็ที่เหลือทางกรมแต่ละกรมก็ไปจัดสรรเองว่าคุณจะให้ตำแหน่งจังหวัดนี้เท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่าไปขึ้นอยู่กับปัจจัยเอื้อเฟื้อของแต่ละกรมเขา
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับซึ่ง18,000ใช่ไหมทั้งหมด
ใช่ครับ 10,000ครับ10,000 อัตราครับ
10,000 อัตรานะฮะ 10,000 อัตรา
18,000 นี่เป็นอัตราเงินเดือนครับ
อ๋อครับอันนี้เป็นเงินเดือนเลยไม่ใช่รายได้นะฮะ
เป็นเงินเดือนครับเป็นเงินเดือน
เป็นเงินเดือนเลยอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไงก่อนคุณปิยวัฒน์ครับ
ผมแนะนำให้ดูในเว็บไซต์ของกรมนะครับ
ครับ
หรือว่าของกระทรวงซึ่งผมคิดว่าอาจจะรออีกนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าครม.มีมติไปเมื่อต้นเดือนนี้นะครับส่วนราชการอาจจะยังเตรียมเรื่องอยู่นะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรคำว่าดำเนินการอย่างไรเนี่ยคือขึ้นอยู่กับว่าบางที่เขาอาจจะให้มีการคัดเลือกที่กรมที่ส่วนกลางนะครับที่กรุงเทพหรือว่าบางกรมเขาอาจจะบอกว่างั้นคัดเลือกที่จังหวัดเลยก็ได้นะครับอันขึ้นอยู่กับส่วนราชการนะครับซึ่งก็จะต้องรบกวนให้ผู้ที่สนใจเนี่ยคอยติดตามในเว็บไซต์ของหรือว่าที่ส่วนราชการนะครับที่ตั้งส่วนราชการครับผม
นิดหนึ่ง ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อ่าฮะ จำเป็นต้อง ลงรายละเอียดคุณสมบัติเรื่องของทะเบียนบ้านที่อยู่อาศัยไหมฮะว่าต้องอยู่ในจังหวัดนั้นจังหวัดนั้นเท่านั้นหรือยังไงฮะ
นี่เดี๋ยว ดูของ <coughs> ส่วนราชการเขาจะประกาศคุณสมบัตินะครับ
ของส่วนราชการอ๋อเอาเป็นว่าให้
ใช่ครับ
หลักๆนี้ให้ท่านติดต่อกับทางหน่วยราชการในจังหวัดของท่านก่อนก็แล้วกัน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะฮะ
อย่าง ลองดูก็ได้ครับบางส่วนราชการทำเร็วนะครับแต่ว่าอาจจะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับน่าจะอีกไม่นานนะครับไม่นานเพราะว่า
ตอนนี้อาจจะได้แล้วเหรอฮะอ๋อ ครับ อีกไม่นานอืม
ทางครม.เองทางท่านนายกเองก็
ครับ
อยากจะให้เร่งรัดในการดำเนินการในเรื่องนี้ครับ
ครับซึ่งถ้าเกิดว่าทำได้จริงๆเนี่ยโอ้โหเม็ดเงินมันจะลงไปเท่าไหร่ฮะเนี่ย10,000อัตราเดือนละ 18,000
งบประมาณเราสำนักงบ ได้จัดสรรไว้ประมาณ 2,000 กว่าล้านครับสำหรับการจ้างงานในเวลา1
ครับ
ปีครับ
ใช่ครับแต่ว่าเขาจะคูณ7ใช่ไหมฮะเวลารอบเศรษฐกิจมันหมุนเวียน
อ๋อ
อันนั้นเป็นผมคิดเผื่อไปหน่อยคุณปิยวัฒน์ไม่ใช่อะไรมันจะมีการคูณ7คูณ8อะไรก็ว่าไปในรอบวงรอบเศรษฐกิจเขา
อ๋อ อ๋อครับครับ ครับผม
นะครับเอาละเพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยเราคาดหวังยังไงบ้างฮะ
ครับ เราคาดหวังว่าก็คง เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางภาครัฐเป็นส่วนหนึ่งในการช่วย
ครับ
บรรเทาภาวะผลกระทบทางเศรษฐกิจและก็สังคม
ครับ
นะครับที่เกิดขึ้นและ เราคิดว่าอาจจะเป็นอีกโอกาสหนึ่งครับที่ให้
อืม
หลายๆท่านเนี่ย ได้เข้ามาลองดูว่าทำงานกับหน่วยงานภาครัฐเนี่ย
ครับ
ท่านชอบไหม
ชอบไหมอืม
นะครับเหมือนกับเป็นการฝึก ทดลองงานไปด้วยในตัวเพราะว่า
ฮะ
ท่านมีเวลา1 ปีนะ
ครับ
บางคน เพราะว่าบางคนเวลาท่านมาสมมติว่าท่านมาสอบภาคกหรือว่าท่าน
อ่าฮะสอบกพ
สมัครสอบเนี่ยสอบกพเนี่ยท่านจะนึกว่า
ครับ
จะมีคำว่ามารับราชการใช่ไหมมันดูเป็นคำรวมมันดูเป็นคำรวมใช่ไหม
อ๋อไปเข้าใจอย่างนั้นอืมใช่
แต่ตอนเนี้ย ท่านมีโอกาสได้มาทำณ ที่ส่วนราชการเลย
ครับ
ท่านก็ได้เห็นภาพมากขึ้นว่ามันจะแคบลงว่าเวลาทำงานที่องค์กรจริงๆเนี่ย
ครับ
ภาพมันเป็นยังไงท่านชอบหรือเปล่า
อ่า ชอบหรือเปล่าอืม
ใช่วิถีใช่จะตรงกับจริตของท่านไหม
ครับ
นะครับคือถ้าท่านชอบหรือว่าท่านไม่ชอบแต่ท่านคิดว่าท่านอยากจะช่วยส่วนราชการเขาปรับปรุงในอนาคต
ครับ
นะฮะพอหมดโครงการนี้ท่านก็อาจจะรอดูโอกาสว่าเข้ามารับราชการเป็นข้าราชการจริงๆก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งครับให้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ครับ
อืม ครับ ได้หมดนะฮะทีนี้เอาละเกิดว่าเรื่องการกำหนดคุณสมบัติหรือว่าการสมัครการสอบคัดเลือกอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของกรมพิจารณาเองนะฮะอันนี้
ครับผม
ไม่เกี่ยวกับกพต้องเข้าใจก่อนนะฮะ
ครับซึ่งตรงนี้ได้เกี่ยว ครับผมคือกรมเขาทำได้หลายวิธีครับทั้งการสอบข้อเขียนหรือว่าสอบสัมภาษณ์หรือดูประวัติอันนี้แล้วแต่ลักษณะงานที่
ครับ อ่าฮะ
เหมาะสมครับ
อ๋อแล้วแต่เขาเลยนะครับแต่ของเราเนี่ยให้เฉพาะกรอบใหญ่ๆแค่นั้นเองที่เหลือกรมทางหน่วยงานราชการคุณก็ไปบริหารจัดการกันเอาเองทำนองนี้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆเหล่านี้น้องๆเหล่านี้ได้เข้าไปทำงานในตำแหน่งที่ว่านี้แล้วเนี่ย คุณปิยวัฒน์ครับ
ครับ
ระหว่างทางนะครับเกิดเขาได้งานอื่นเขาลาออกมันจะมีผลไหมฮะ
มีผลก็ส่วนราชการสามารถจ้างมาทดแทนได้ครับ
ทดแทนได้
แต่ทางนี้คนที่มาแทนน้องหรือว่าท่านที่ลาออกไปเนี่ย
ครับ
ก็จะ ทำงานได้ไม่เกิน30 กันยายน 65ครับ
อ๋อเรามี limit อยู่แค่นั้นนะฮะแค่เดือนกันยาแค่นั้น
ใช่ครับ
ครับต้อง
ใช่ครับ
เข้าใจเงื่อนไขตรงนี้ด้วย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เนี่ยเอาละเป็นงานเอกชนก็ว่าไปแล้วแต่ถ้าเกิดระหว่างที่เดินทางอยู่ตรงนี้แล้วกลางทางกพเกิดเปิดสอบขึ้นมาเขามีสิทธิ์สอบไหมฮะ
มีครับมีครับ
มี
เขา ครับผม
ครับ
สมมุติเขามีคุณสมบัติแล้วก็ทางกรมสมมติว่าคนที่มาสมัครเนี่ย มีใบภาคกออยู่แล้วใช่ไหมครับหรือว่าเป็นกลุ่มที่กำลังสอบภาคกออยู่ตอนเนี้ยนะครับอยู่ในช่วงสอบภาคกอเนี่ยถ้าเขาสอบภาคกอผ่านแล้วท่านมีใบภาคกอ
ครับ ครับ ครับ
ท่านทำพนักงานราชการเฉพาะกิจแล้วก็กรมเกิดเปิดตำแหน่งว่างขึ้นมา
ครับ สมมตินะฮะสมมติ
นะครับท่านก็ไปสอบตรงนั้นได้เหมือนกันได้ครับ
อ๋อได้เหมือนกันไม่ได้แปลว่าจะมีภาษีอะไรมันคนละเรื่องกันนะฮะไม่เกี่ยวกัน
เป็นโอกาสท่านก็ได้โอกาสเพิ่มขึ้น
เป็นโอกาสเฉยๆ ครับกันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยังไม่ได้สอบภาคกถึงเวลาถ้าเปิดสอบท่านก็ไปสอบปกติไปไม่มีอะไร
ครับผม ท่านก็สอบปกติไปใช่ครับ
ครับแต่ถ้ามีผลอยู่แล้ว นั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
นะฮะเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วทีนี้ส่วนคนที่เป็น เขาเรียกอะไรของกพนี่จะรวมข้าราชการครูด้วยไหมฮะคุณปิยวัฒน์นะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เกี่ยวนะฮะกำลังถามอย่างนี้เพราะว่าในต่างจังหวัดจะมีบางส่วนที่อาจจะมาในงานนี้ด้วยแล้วก็เกิดถึงเวลาปุ๊บเขาสอบบรรจุได้แล้วก็ทางสพฐเรียกไป บรรจุเข้าราชการปุ๊บเขาก็ต้องออกจากตรงนี้ไปซึ่งจะไม่มีผลผูกพันอะไรทั้งสิ้นถูกไหมฮะ
ก็ไม่มีผลผูกพันครับ
ไม่มีผล เรื่องการระยะเวลาการทำงานอะไรไม่เกี่ยวคนละเรื่องกันนะครับ
ไม่ครับไม่ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดทำงานจนครบ1 ปีเนี่ยเรามีเป็นเขาเรียกเป็นใบผ่านงานให้ไหมฮะ
ก็
หรือยังไม่คิด <laughs> ว่าได้จะได้นะนั่นสิ
อาจจะขอใบรับรองได้นะในแต่ละกรมครับ เพียงแต่ว่า
<laughs> ครับ
ก็ไปอาจจะเป็นการ สมมุติว่าท่านจะไปสมัครรับราชการใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับครับ
ก็แล้วท่านมีใบรับรองการทำงานตรงนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่คณะกรรมการคัดเลือกของกรมเขาดูแต่ว่า
ใบที่ว่านี้ อ๋อ ฮะ
อาจจะไม่ถึงกับการันตีว่าท่านจะได้
กับพูดง่ายว่ายังไงก็แล้วแต่พื้นฐานของท่านต้องผ่านการสอบภาคกก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเมื่อมันมี
ใช่ครับใช่ครับแล้วเข้ากระบวนการคัดเลือกตาม
ใช่ไหมฮะ
สรรหาคัดเลือกตามปกติครับ
ครับแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันต้องตัดสินกันอาจจะคนสองคนอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะได้เปรียบตรงนี้แหละตรงนี้ท่านผ่านงานราชการมาแล้วตรงนี้แหละนะฮะ
ก็อาจจะมี
อาจจะเป็นอย่างนั้น
เครดิตนิดนึงเพราะว่าท่านรู้จักงานมาก่อน
อันนี้ก็ต้องขึ้นคือมันขึ้นไปถึงระดับผู้บริหารที่เขาจะต้องเล็งแล้วว่าเขาอยากจะได้คนลักษณะแบบไหนอะไรยังไงคือผ่านพ้นกพไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
ซึ่งต้องเรียนว่าดีนะครับสมมุติว่า
ครับครับใช่ใช่
เราจะรับคนคนหนึ่งเข้าองค์กรเนี่ยแล้วเขามีความรู้เกี่ยวกับองค์กรของเราใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็เป็นจุดที่เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งนะครับ
ฮะ ครับอันนี้เอกชนเขาน่าจะมองอย่างนี้ด้วยไหมฮะคุณปิยวัฒน์
ใช่ครับใช่ครับผมว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวโน้มของการจ้างงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ย
เพราะรู้นี่ <laughs> ครับ
เราจะให้ความสำคัญกับทักษะและประสบการณ์มากขึ้นนะฮะ
อืมซึ่งคุณไม่สามารถหาได้ถ้าเกิดคุณไม่มีตำแหน่งงานอะไรที่จะรับผิดชอบในหน่วยราชการนะฮะ
ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือเป็นโอกาส
คือก็ต้องดูหลายๆอย่างตัวทรงวุฒิก็สำคัญประสบการณ์ก็สำคัญครับผมเพราะว่าความรู้หลายๆอย่างในปัจจุบันเนี่ยมันหาไม่ได้จากโรงเรียนหาไม่ได้จากวิทยาลัยครับ
ครับ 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 นี่แหละ ครับ
มันได้จากการทำงานจริงครับผม
คุณก็จะรู้ว่าทิศทางในการทำงานให้มันสอดคล้องต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไงต่อนะครับซึ่งเมื่อทำไปแล้ว
ใช่ครับ
จนหมดสัญญาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะได้มีการต่อสัญญาเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรยังไม่ได้คุยนะวันนี้นะฮะ
ในเงื่อนไขคือไม่ต่อสัญญาครับอันนี้ต้องเรียนไว้ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต่อสัญญา ชัดเจนก่อนให้เวลา1ปีตรงนี้นะครับซึ่งเวลา1ปีถ้าเกิดคุณสามารถเรียนรู้
ครับผม
กิจกรรมการทำงานในตำแหน่งที่คุณไปอยู่อะไรแล้วแต่เนี่ย แล้วก็ที่เหลือก็คือพรสวรรค์ของคุณแล้วว่าคุณจะมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาได้รับราชการหรือไม่อย่างไรอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแล้วไม่เกี่ยวกับเราคนละเรื่องกันแล้วนะฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับแต่ผมเห็นด้วยกับที่คุณธีรพัฒน์บอกนะครับคือว่าประสบการณ์ที่ท่านได้1 ปีเนี่ยจะเป็น
ครับ โอ้โหอันนี้แหละ
มูลเป็นคุณค่าที่ดีที
ครับ
่ ท่านสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการสมัครงานได้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม
ฮะฮะ ใช่เพราะว่าถ้าเป็นมุมมองเอกชนคุณปีวัฒน์ก็ทราบดีว่าเขาก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยถูกไหมได้คนที่รู้งานมาแล้ว
ครับผม
<laughs> สบายมากแล้วก็ไม่ต้องมาสอนใหม่ไม่ต้องมาเทรนใหม่เลย
ครับผม อย่างน้อย skill ในการทำงานร่วมกันกับคนอื่นนะ
ครับ <laughs> อันนี้เหนื่อยแล้วอ่ะมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับคุณปิยวัฒน์ครับเชิญฮะ
ก็ไม่มีครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่สนใจ
ครับ
ในการทำงาน ตรงนี้นะครับในการสมัครงานตรงนี้นะครับแล้วก็ ให้ รบกวนให้คอยติดตามความคืบหน้าผ่าน
ครับ
ทั้งเว็บไซต์หรือว่าทั้งอาจจะโทรไปถามส่วนราชการที่ท่านสนใจครับ
ครับครับส่วนไทม์ไลน์
แล้วก็อาจจะลองดูว่าทำครับผมไทม์ไลน์ก็คือว่า เป็นการจ้างงานระยะ1ปีนะครับอัตราค่าตอบแทน
ครับ ครับ
18,000 บาท
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
อาจจะต้องมีหักประกันสังคมบ้างนิดหน่อยนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ ไม่ต่อสัญญาครับผม
ไม่ต่อสัญญาอันนี้ชัดเจนแล้ว
สิ้นสุดไม่เกินกันยายนปีหน้าครับผม
ครับแต่ว่าจะมีกำหนดไหมครับว่าต้องภายในวันที่เท่าไหร่สัญญาจ้างต้องมีการลงนามอะไรกันเนี่ยฮะมีไหมฮะ
ทางครม.ทางท่านนายกเนี่ยอยากจะให้จ้างได้ประมาณเดือนสิงหาคมครับ
สิงหาคมเดือนนี้มิถุนายน
ครับอยาก ก็ เร่งรัดนะฮะ
ครับเพื่อให้ทันปีงบประมาณด้วยหรือเปล่าครับ หรือไม่เกี่ยวฮะ
เพื่อให้จ้างงานได้เร็วที่สุดนะครับ
ได้เร็วที่สุดอ๋อโอเคเหตุผลตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวแต่ละหน่วยงานก็ต้องติดตามกันนะครับใครอยู่หน่วยงานไหนอะไรยังไงไปถามไถ่กันได้เลย นะครับในต่างจังหวัดอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับคุณปิยวัฒน์ครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากครับขอบคุณเช่นกันครับ
ครับ สวัสดีครับคุณปิยวัฒน์ศิวรักษ์นะครับรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับท่านผู้ฟังเอาเป็นว่าโดยสรุปนะครับน้องๆคนไหนที่อาจจะสนใจนะครับ ก็ท่านก็ต้องไปดู งานของหน่วยราชการที่ อาจจะนะฮะผมใช้คำว่าอาจจะเพราะเราไม่สามารถยืนยันได้ณเวลานี้วันนี้ว่าหน่วยงานไหนเขาจะเปิดเท่าไหร่อะไรยังไง ผมสมมุติกันแล้วกันอาจจะเป็นกรมใดกรมหนึ่งในส่วนกลางเนี่ยนะครับแล้วก็กระจายไปยังส่วนภูมิภาคเช่น จังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดนอาจจะต้องการคนไปตรวจเอกสาร เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องโควิดแอบเข้าประเทศมานะครับอาจจะต้องไปดูเอกสารไปดูหน้าผู้คนไปอยู่ตามด่งตามด่านอะไรพวกนี้ผมสมมตินะครับผมสมมติเขาอาจจะต้องการคนที่มีลักษณะแบบนี้ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีความรับผิดชอบถึงขนาดว่าต้องเซ็นชื่อในตำแหน่งอะไรบ้างไปช่วยกันดูตรงนี้อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้ประสบการณ์ตรงนี้แหละในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่มี เมื่อถึงเวลาปุ๊บนะครับผ่านไป1ปีแล้วท่านหมดสัญญาตรงนี้ปั๊บแล้วท่านเกิดระหว่างนั้นระหว่างทางเกิดไปรู้จักกับใครเข้าเขาอยากจะดึงตัวท่านไปก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่ท่านจะได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดท่านกันแล้วกันนะครับมีความคืบหน้าอย่างไรก็จะมาพูดให้ฟังด้วยนะครับในช่วงของเจาะเศรษฐกิจวันนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจท่านผู้ฟังครับ เรื่องของธนาคารออมสินนะครับออกมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้ เป็นการให้ความช่วยเหลือกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมในฐานะกรรมการธนาคารออมสินนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินครับจัดมาตรการสำหรับข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการแล้วนะครับสามารถที่จะขอสินเชื่อโดยใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันคำถามคือจะมีการคิดอัตราดอกเบี้ย ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ